สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เจอกันนะครับศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีหนึ่งตัวเลือกมาฝากกันหน้าคลิปเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ครับไปที่เกมลาลิก้าของสเปนครับ ตีสองเบติสจะเจอกับทางด้านของบาเลนเซียครับ เรอัลเบติสเนี่ยอยู่ที่ หก ของตารางคะแนนนะครับซึ่งพวกเขาจะมีเกมในรอบชิงชนะเลิศของคอนเฟอเรนซ์ลีกรออยู่นะครับซึ่งในลีกเนี่ยนะครับพวกเขา มันไล่อันดับ ห้า ไม่ทันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เชื่อว่าน่าจะมีการ rotation ค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับส่วนบาเลนเซียเนี่ยนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากแล้วนะครับแต่ว่าก็เตะให้ครบไปตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งฟอร์มช่วงหลังๆของเบติสเนี่ยนะครับในลีกไม่ชนะใครมาสามแมตช์แล้วนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนฝั่งของบาเลนเซียเนี่ยนะครับก็แพ้มาสองเกมติดนะล่าสุดก็เพิ่งแพ้บินเบามาครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมเบติสเนี่ยมีเจ็บอยู่ สี่ห้า ตัวนะครับหลักๆก็พวกอิสโก้แอนโทนีเชื่อว่าน่าจะพักไปมากกว่าหรือว่าเต็มที่ก็อาจจะลงมาเป็นสำรองเพื่อที่จะ รักษาสภาพร่างกายรักษาจังหวะเอาไว้นะครับส่วนทางฝั่งของบาเลนเซียเนี่ยนะครับก็จะนำมาโดยพวกอูมาซาดิกหรือไม่ก็จะเป็นพวกอูโกดูโรนะครับในส่วนของเกมรุกครับซึ่งเขาให้เบติสบังคับชนะผมเชื่อว่าเกมค่อนข้างจะเปิดกว้างในแง่ของการเสมอหรือว่าพลิกแพ้นะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าบาเลนเซียค่อนข้างน่าลุ้นกว่าเยอะเลยทีเดียวครับเชียร์ไปที่บาเลนเซียครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นของไอร์แลนด์นะครับไปที่คู่ของเกาเวยูไนเต็ดนะครับพบกับ คอร์กซิตี้นะครับเกาเว ยูไนเต็ดเองแพ้มาสี่นัดติดต่อกันโดยเกมล่าสุดของเกาเวยูไนเต็ดนะครับเล่นในถิ่นเนี่ยแพ้ให้กับสลิโก้โรเวอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งขณะที่ทางด้านคอร์กซิตี้เองก็แพ้มาสามนัดติดเหมือนกันนะครับโดยเกมล่าสุดของคอร์กซิตี้นะครับเป็นเกมที่บุกไปแพ้เซนต์แพทริกสองประตูต่อสามนะครับโดยตอนนี้ เกาเวนะครับอยู่อันดับแปดนะครับเล่นมาสิบหกนัด มีอยู่ยี่สิบแต้มขณะที่คอร์กซิตี้อยู่อันดับเก้านะครับเล่นมาสิบหกนัด มีสิบสองแต้มนะครับตามโจทย์เนี่ยเขายังให้เกาเวเหนือกว่าเกือบหนึ่งชั้นนะครับผมยังดูว่าเกาเวในถิ่นยังดูดีกว่านิดหน่อยและก็น่าจะคว้าชัยไปได้คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่เกาเวยูไนเต็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอเซียนทุกท่านนะครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้ไปที่ศึกบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นครับ เกมคู่ระหว่างเดอร์รี่ซิตี้พบแชมร็อกโรเวอร์ คู่นี้ลงสนามเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็เป็น สอง ทีมในโซนหัวตารางนะครับ เจ้าถิ่นเดอรี่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนแชมร็อกทีมเยือน สามสิบสอง คะแนนนะครับ ผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาเดอรี่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดก็บุกเสมอด็อกเฮด้ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ขณะที่แชมร็อกเองก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับ ห้า เกมหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซนต์แพทริกมา สี่ ประตูต่อศูนย์ซึ่งสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ เจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดนะครับ ก็เป็นแชมร็อกชนะ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สาม ครั้งนะครับ โดยล่าสุดที่สนามแห่งนี้จบ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่บ้านของเดอรี่ ซึ่งวันนี้ตามเงื่อนไขก็คือเลือกฝั่งได้นะครับ ก็มองเป็นบอลที่ค่อนข้างคู่คี่สูสีนะครับ ทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เดอรี่ในบ้านก็ดี ส่วนแชมร็อกเกมเยือนก็ดีนะครับ แต่ถ้าดูจากโมเมนตัมทีมชั่วโมงนี้เนี่ย แชมร็อกกำลังมานะครับ ก็ดูแล้วเทียบดีขาดดีกว่านะครับ อย่างน้อยมีแต้มครับ ลุ้นสามแต้มได้ เชียร์ไปที่แชมร็อกโลเวอร์
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นเกาโชเซเรียอาอิตาลีนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ นาโปลีเจอกับกายารีฮะ นาโปลีจ่าฝูงครับ สามสิบเจ็ด นัด เจ็ดสิบเก้า แต้ม กายารีอันดับ สิบสี่ ครับ สามสิบเจ็ด นัด สามสิบหก คะแนน ในเรื่องของผลงานนาโปลี ห้า เกมหลังชนะ สาม เสมอ สอง ไร้พ่ายครับ ส่วนกายารี ห้า เกมหลังชนะ สอง แพ้ สาม ไม่มีเสมอ ภาพรวมต้องบอกว่านาโปลีมีแรงกระตุ้นชัดเจน ทุกคนน่าจะรู้นะครับนำเป็นจ่าฝูงนะสุดท้ายวันนี้ไม่ต้องพึ่งใครเลย พึ่งมือตัวเองชนะได้ปุ๊บคว้าแชมป์ทันทีนะฮะส่วนกายารีนะครับ พวกเขาเนี่ยรอดตกชั้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นความมุ่งมั่นอะไรต่างๆก็คงลดทอนลงไป เรื่องตัวนักเตะครับ ทัพอาซูรานาโปลี ตัวค่อนข้างจะเต็มมากๆ ขาดหลักๆก็แค่สตานิสลาสโลบอตกา แต่ก็ไม่ใช่คนสำคัญขนาดนั้น ยังมีฟรังก์ซาโบอากิซ่านะครับ รัสปาโดลี โปลิตาโน แม็กโทมิเน แล้วก็หน้าเป้า ลูกากู ต้องบอกเป็นอาวุธหนักสุดๆนะครับ ส่วนกายารีอาจจะมีหมุนเวียนบ้างเล็กน้อย แต่ชุดหลักๆสามารถใช้ได้ทั้งหมดครับวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ นาโปลีมาด้วย passion แรงกล้าครับ ถ้าพลาดปุ๊บ อาจจะเสียแชมป์ให้อินเตอร์เลยนะฮะ กับการเฝ้าถิ่นแบบนี้ผมมองไม่พลาดเลยครับ กุนซือคอนเต้น่าจะพาทีมเก็บชัยชนะได้ อยู่ที่ว่าจะชนะง่ายหรือยาก ผมขอลุ้นไปที่การชนะแบบสวยงามแล้วกัน น่าจะลุ้นมีประตูยิงขาดลอยครับ ขอมองไปที่นาโปลีว่าจะทำได้และจะคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ครับ เลือกมองไปที่นาโปลีว่าจะทำได้ดีครับ นี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ